โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Grow a Garden อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับอีเวนต์ในวันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ถั่วยักษ์หรือ BEANSTALK นั่นเองนะครับในวันนี้ผมก็จะมาแจกในส่วนของสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับพร้อมสอนการ auto event นะครับผมแล้วก็วิธีการเล่นอีเวนต์ตัวนี้แบบง่ายๆนั่นเองนะครับทุกคนวิธีการเล่นอีเวนต์นี้ไม่ยากครับผมก็คือเราต้องช่วยกันส่งผลไม้ให้ครบ 900 แต้มเพื่อให้ต้นถั่วมันโตขึ้น โดยแต้มตรงนี้นะครับทุกคนในเซิร์ฟเวอร์สามารถช่วยกันได้นั่นเองนะครับวิธีการส่งผลก็คือเดินไปหา NPC ที่ชื่อว่าแจ็คแล้วก็สังเกตข้อความบนหัวเขาว่าเขาต้องการผลไม้ประเภทไหน หลังจากนั้นเราก็ไปปลูกผลไม้ประเภทนั้นแล้วก็นำมา trade ให้กับเจ้าแจ็คนั่นเองนะครับพอส่งครบ 900 แต้มแล้วเนี่ยนะครับผมเจ้าต้นถั่วก็จะโตขึ้นนะครับถ้าหากเราปลูกต้นถั่วครบ 7 รอบนะครับผมมันก็จะเป็นการปลดล็อกร้านค้าอีเวนต์ทั้งหมดทันทีแต่หลังจากที่ต้นถั่วมันโตขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีเวลานับถอยหลัง 20 นาทีนะครับก่อนที่มันจะหดลงพื้นเพราะมันหมดเวลาเนี่ยนะครับเราก็ต้องปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับผมก็ต้องใช้ผลไม้ 7 ประเภทได้แก่ Fruits Tropical Woody Prickly Flower Berry แล้วก็สุดท้าย Vegetable นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับว่าต้นไม้ที่ผมปลูกเนี่ยมีต้นไม้อะไรบ้างนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมจะเป็นเพศของ Woody นะครับผมหรือต้นไม้ยืนต้นนะครับ ซึ่งผมก็จะปลูกอยู่ 2 ต้นก็คือต้นแอปเปิลแล้วก็ต้น coconut นั่นเองนะครับทุกคน ผมก็จะปลูกต้นแอปเปิลเนี่ยนะครับผมประมาณ 10 กว่าต้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ต้น coconut นะครับผมจะปลูกไว้ 2 ต้นนั่นเองนะครับทุกคน ส่วนต่อมานะครับผมจะเป็นพืชประเภท flower นั่นเองนะครับผมหรือประเภทดอกไม้นะครับผมก็จะปลูกเป็นเจ้า lilac นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า lilac เนี่ยนะครับผมมันออกดอกค่อนข้างไวนะครับผมแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะนั่นเองนะครับผมก็จะปลูกไว้ประมาณ 10 กว่าต้นนั่นเองนะครับทุกคนไว้ในตำแหน่งเดียวแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะผมจะเป็นพืชประเภทเบอร์รี่นะครับผมก็จะปลูกอะไรก็ได้นะผมที่มันเกี่ยวกับเบอร์รี่นะครับไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่หรืออะไรก็ได้นะครับผมที่มันเกี่ยวกับเบอร์รี่นั่นเองนะครับทุกคนส่วนต่อมานะครับผมจะเป็นพืชประเภท vegetable นะครับผมหรือประเภทของผักนะครับซึ่งประเภทของผักเนี่ยนะครับผมก็จะปลูกเป็นเจ้า tomato นะครับผมซึ่ง tomato เนี่ยนะครับผมก็จะปลูกไว้ในตำแหน่งเดียวแบบนี้นะประมาณ 10-20 ต้นนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมานะครับผมจะเป็นประเภทของ fruit และ tropical แล้วก็ prickly นั่นเองนะครับซึ่ง 3 ผลนี้เนี่ยครับผมท่านผู้ชมก็สามารถปลูกตามผมได้เลยนะครับผมก็จะเป็น coconut dragon fruit pineapple อยู่ท้ายก็จะเป็นแอปเปิลนั่นเองนะครับก็จะปลูกอย่างละ 10นะครับผมก็ปลูกไว้ในตำแหน่งเดียวแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งสาเหตุที่ผมปลูกไว้ในตำแหน่งเดียวแบบนี้นะครับผมเพราะว่าผมจะทำ bug สปริงเกอร์นั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องให้ผลไม้เนี่ยมันมาอยู่ใกล้กันมากที่สุดนะครับผมเราจะได้ไม่ต้องเปลืองสปริงเกอร์นั่นเองนะครับตอนแรกนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเตรียมสปริงเกอร์มาก่อนนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งสปริงเกอร์ที่ผมจะใช้เนี่ยนะครับก็จะมี Godly Basic Master Advanced นั่นเองนะครับทุกคนเราก็สามารถวางลงไปได้เลยนะครับให้มันโดนพืชทุกอย่างนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อท่านผู้ชมวางสปริงเกอร์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเปิดสคริปต์ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมไปที่เมนูที่ 2 เมนู main นะครับผมแล้วก็มาที่เมนู Auto Shovel ตรงนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอเป็นทางด้านของ Sprinkler Shovel ตัวนี้นะครับในช่องตรงนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมเลือกสปริงเกอร์ที่ท่านผู้ชมวางลงไปนะครับผมซึ่งผมก็จะเลือกเป็น4อย่างก็คือ Godly Basic Master Advanced แบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ Auto Shovel Sprinkler ได้เลยนะครับผมเพียงแค่นี้นะครับผมมันก็จะเป็นการทำบั๊กสปริงเกอร์ไม่จำกัดแล้วนะครับแต่ก็ข้อควรระวังนะครับผมถ้าหากท่านผู้ชมออกจากเกมนะครับการทำบั๊กสปริงเกอร์ไม่จำกัดมันก็จะหายไปนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่ท่านผู้ชมทำบั๊กไม่จำกัดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการทำ auto event เลยนั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมก่อนแรกนะครับท่านผู้ชมต้องมาดู NPC ที่ชื่อว่าแจ็คก่อนนะว่ามันต้องการผลไม้หรือพืชผักชนิดอะไรนะครับอย่างของ quest ของผมเนี่ยต้องการพืชผักชนิด Woody Plant นั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็น coconut แล้วก็แอปเปิลที่ผมปลูกไปนั่นแหละนะครับให้ท่านผู้ชมเปิดสคริปต์มานะครับผมขั้นตอนแรกก็จะเป็นการเก็บ fruit หรือผลไม้กันนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมไปที่เมนู main เหมือนเดิมแล้วก็ Automation Collection นั่นเองนะครับทุกคนจะเป็นเมนูการเก็บผลไม้อัตโนมัตินะครับผมให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปหลังจากนั้นนะครับผมให้ท่านผู้ชมกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ Instant Collect แล้วก็ Stop Collect if Backpack is full max นะครับผมหลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะเจอเมนู Auto Collect Very Fruit นะครับตัวนี้นะครับผมในช่องตรงนี้ก็ท่านผู้ชมเลือกเก็บผลไม้ที่ท่านผู้ชมปลูกก็จะเป็น coconut อีกผลหนึ่งก็จะเป็นแอปเปิลนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่ท่านผู้ชมเลือกผลเสร็จแล้วก็กดไปที่ Auto Collect Very Fruit ได้เลยนะครับนี่นะครับทุกคนมันก็จะเป็นการเก็บผลไม้หรือพืชผักที่เราเลือกแบบนี้เลยนะครับหลังจากที่ผู้ชมทำ auto การเก็บผลไม้เสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมไปที่เมนูที่ 3 Automation นั่นเองนะครับแล้วก็มาที่เมนูแรกนะครับผม Automation Beanstalk Event นั่นเองนะครับก็จะเป็นการทำ Beanstalk Event นั่นเองนะครับทุกคนกดเข้าไปตรง Jack Beanstalk เนี่ยนะครับผมให้ท่านผู้ชมกดเปิด 2 เมนูตัวนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับทุกคนนี่นะครับมันก็จะทำการส่งผลไม้นะครับผมให้กับเจ้า NPC ชื่อว่าแจ็คนะครับผมพอเราส่งผลไม้ไปแล้วนะครับถ้ามันครบ 900 แต้มนะครับผมเจ้าต้นถั่วนะครับมันก็จะโตขึ้นแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งต้นถั่วเนี่ยนะครับมันก็จะมีของรางวัลให้ด้วยนะครับก็จะเป็นลูกแก้วเรืองแสงแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากเราขี้เกียจขึ้นไปเก็บทีละชั้นเนี่ยนะครับเราสามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผม Beanstalk Auto Claim Reward นะครับผมกดเปิดไปปุ๊บนะครับมันก็จะวาร์ปไปเก็บให้เราแบบนี้ทีละอันทีละอันเลยนั่นเองนะครับทุกคนเพียงแค่นี้นะครับผมเราก็จะสามารถ auto event ได้แล้วนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีเวลานับ 20 นาทีนะครับแล้วก็รอดูนะครับว่าอีเวนต์ต่อไปเนี่ยที่มันต้องการนะครับผมเป็นพืชชนิดอะไรนะครับถ้ามันต้องการเป็นพืชชนิดอื่นนะครับผมเราก็ไปเลือกเก็บพืชชนิดอื่นได้เลยนะครับทุกคนก็ไปที่เมนู main เหมือนเดิมแล้วก็ Automation Collection นะครับผมในช่องตรงนี้นะครับเราก็เลือกผลไม้นะครับที่มันเกี่ยวกับประเภทที่มันต้องการนั่นเองนะครับเพียงแค่นี้นะครับผมเราก็จะสามารถ auto event ได้แล้วนะครับซึ่งวิธีตัวนี้นะครับเราจะไม่สามารถ AFK ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าเราต้องกดมือนะครับผมก็คือสคริปต์มันอาจจะยังแบบมีเมนูอะไรยังไม่เยอะพอนะเราดูวันหน้านะครับผมเผื่อสคริปต์มันมีแบบเมนูอะไรที่เข้ามาใหม่ที่ทำให้เราสามารถ AFK ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าในส่วนของด้านบนเนี่ยนะครับผมมันมีอะไรบ้างนะครับที่การวาร์ปไปด้านบนนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกประตูตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถวาร์ปขึ้นไปได้นะครับโดยการไปที่เมนู Automation ตรงนี้นะครับแล้วก็ Beanstalk Event นะครับผมก็จะเป็นปุ่มตรงนี้เลยนะครับผม Teleport to Cloud นะครับผมหรือการ Teleport ไปที่เมฆนั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับมันก็จะมา Teleport ขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับสิ่งที่เราจะเจอนะครับผมก็จะเป็นเจ้า Giant หรือเจ้ายักษ์นั่นเองนะครับถ้าหากเราปลูกต้นไม้โตแล้วนะครับผมเรามาคุยกับเจ้ายักษ์นะครับผมมันก็จะเป็น ร้านค้าอีเวนต์นั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะว่าถ้าท่านผู้ชมนะผมปลูกต้นไม้ให้มันครบ7รอบเนี่ยนะครับมันก็จะปลดล็อกร้านค้าแบบนี้เลยนะครับเราจะสามารถซื้อทุกอย่างในร้านค้าได้เลยนั่นเองนะครับแต่มันก็อาจจะไม่มีสต็อกบ้างนะครับผมเราก็ต้องรอ shop มัน reset นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งรายละเอียดต่างๆในส่วนของผลไม้นะครับผมหรือไข่อะไรอย่างนี้ท่านผู้ชมลองไปดูกันเอาเองนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ตรงโต๊ะตรงนี้นะครับผมถ้าหากเราปลูกต้นไม้นะครับผมครบ10รอบเนี่ยนะครับผมเราก็จะสามารถรับรั้วฟรีนะครับก็จะเป็นรั้วถั่วเขียวแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับผมสำหรับอีเวนต์ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ยากนะครับสามารถ auto AFK คนเดียวได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะผมจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ